เรื่องชั่วๆเลวๆของคนอื่นแม้มีคนพยายามจะถามมากขนาดไหนก็ตามให้เราหลบเลี้ยวเคี้ยวคดอย่าตอบความชั่วความเลวของชาวบ้านเขาเพราะอะไรมันไม่ใช่เรื่องของเรา อีกเช่นเดียวกันความดีของตัวเองพยายามหลบเลี่ยงในการพูดเยอะๆไม่ต้องพูดแม้มีคนพยายามถามความดีเรามากแค่ไหนก็ตามให้พยายามหลบเลี้ยวเคี้ยวคดในการตอบความดีของตัวเอง แต่อะไรก็ตามที่เป็นความดีของคนอื่นแม้ไม่มีใครพยายามถามเลยก็ตามให้เราพยายามพูดเยอะๆเพราะมันจะเป็นการสร้างกัลยาณมิตรเพราะเราพูดถึงความดีของเขา วาจาสี่อย่างจำให้ได้นะความชั่วความเลวคนอื่นอย่าพูดความไอ้ความเชื่อคนเลวความชั่วความเลวตัวเองพูดเยอะๆความชั่วความเลวคนอื่นอย่าพูดความดีตัวเองไม่ต้องพูดความดีคนอื่นพูดเยอะๆสี่อย่างให้เราเอาไปใช้ทำไมต้องพูดความชั่วความเลวตัวเองเยอะๆเพราะเราจะเกิดความละอายชั่วกลัวบาปที่จะต้องประจานสันดานตัวเองออกไปเราจึงจะพยายามสำรวจระวังไม่ทำสิ่งนั้นแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งประจานความชั่วเพราะถ้าตัวเองไม่มีความชั่วก็ไม่มีเรื่องชั่วให้ประจานใครก็ไม่ต้องเกิดความอับอายแต่ถ้ามีความชั่วพระพุทธเจ้าให้ประจานเพราะเราจะได้เกิดความละอายในความชั่วนั้นจะได้ไม่กล้าทำผิดอีก แต่ส่วนคุณงามความดีมันเป็นความดีแก่ตัวเราอยู่แล้วจึงไม่จำเป็นต้องพูดเพราะคุณงามความดีนั้นจะส่งผลให้ผลตอบแทนในชีวิตเราแน่นอนเราจึงไม่จำเป็นต้องพูดความดีของตัวเองให้คนเห็นเพราะมันจะเห็นด้วยตัวเองอยู่แล้วแต่ความดีของคนอื่นทำไมต้องพูดให้คนอื่นเห็นเพราะอะไรเพราะคนอื่นไม่เห็นความดีของคนนี้แล้วเมื่อเราพูดความดีของคนเนี้ยคนเนี้ยจะสำนึกบุญคุณแก่เราเมื่อวันหนึ่งเราล้มไอ้สิ่งที่เราเคยพูดความดีแก่เขาไว้เขาจะกลับมาช่วยเราในเวลาที่เรายากลำบาก มีข้อดีไหมมีข้อดีมากธรรมะพุทธเจ้าแยบคายถ้าเราสามารถจดจำนำหลักคำสอนแบบนี้ไปฝึกปฏิบัติที่ตัวเองได้ ชีวิตเราจะมีความสุข เราทำหน้าที่ของเราบวกกับการมีคุณธรรม จริยธรรมในฐานะของการเป็นนักศึกษาเราเป็นเยาวชนที่วันหนึ่งเนี่ยจะเข้มแข็งแข็งแรงเติบโตไปเป็นคนที่มีผลต่ออิทธิพลของสังคมหมู่คณะหมู่ใหญ่หมู่มาก พวกเราต้องเตรียมตัวฝึกคุณธรรมจริยธรรมแก้ไขสันดานความเลวความชั่วตัวเองปลูกความดีคุณธรรมจริยธรรมด้านคุณงามความดีทางกายวาจาใจของตนให้สัตย์สุจริตเราต้องพยายามฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตัวเองในเรื่องนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์ขอฝากไว้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ยากไปติดตามอาจารย์ในคนตื่นธรรมก็ได้ไปฟังไลฟ์สดอาจารย์ไปตั้งคำถามในไลฟ์สดก็ได้แต่ก็รับคำตอบให้ได้ด้วยนะ คือเวลาตั้งคำถามก็รับคำตอบให้ได้ด้วยเพราะอาจารย์พูดเสมอว่าถ้ารับคำตอบไม่ได้ไม่ต้องสารแหนเข้ามาถามดังนั้นถ้าอยากจะถามให้เข้ามาถามได้เลยแต่ให้รับคำตอบให้ได้ไม่ต้องกลัวโดนด่านะเพราะมึงโดนด่าแน่
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
วันนี้มาหาจิตแพทย์ประจำเดือน หมอสั่งลดยาแล้ว คือตื่นเต้นมากที่จะเล่า นี่ยังอยู่ลานจอดรถโรงพยาบาลอยู่เลย แล้วก็รีบขึ้นมาอัดก่อน คือเราอะหาจิตแพทย์มามากกว่าห้าปี กินยาค่อนข้างเยอะ แต่วันเนี้ย หมอสั่งลดยาแล้ว เพราะว่าหมอเห็นว่าเราดีขึ้นมาก แล้วสิ่งที่เราเล่าให้หมอฟังก็คือหนูรู้สึกตลกมากที่หนูจะเล่าให้หมอฟัง แต่คือหนูไปฟังอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมา แล้วหนูก็ลองปฏิบัติ มันก็ทำให้การใช้ชีวิตดีขึ้นที่เคยเล่าๆไปในคลิปก่อนๆ แล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับความเครียดที่ทำงาน เล่าให้เขาฟังว่าเราจัดการตัวเองยังไง หมอก็บอกว่าหมอดีใจมากที่เราเข้าใจตรงนี้ แล้วก็เริ่มศึกษาธรรม ซึ่งหมอก็บอกความลับจักรวาลว่า จริงๆแล้วหมออยากจะพูดกับ เราเรื่องธรรมะ มานานแล้ว แต่เห็นว่าที่ผ่านมาเราเป็นคนที่ไม่นับ ไม่นับถือศาสนาอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องธรรมะเลย เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะไปแตะเยอะ เพราะกลัวว่าเออเราจะแบบ อินซีเคียวหรือไม่สบายใจในการที่จะพูด บางสิ่งออกมา หมอก็เล่าให้ฟังว่า หลักธรรมะ จริงๆแล้วถ้าเป็นหลักปฏิบัติ แก่นแก่นของมันจริงๆ มันก็ เป็นไปในทิศทางเดียวกับ ด้านวิทยาศาสตร์ แล้วเขาก็ ดีใจและยินดีด้วยที่ เรา เริ่มเข้าใจ ชีวิต เริ่มเข้าใจความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ไปปฏิบัติได้จริงๆ หมอเขาก็ดีใจมาก วันนี้เป็นเซสชั่นแรกที่มาเจอหมอแล้ว เราไม่ได้คุยกันเรื่องการปรับทุกข์หรือการ ฮีลใจตัวเองอย่างเดียว คือมีการแลกเปลี่ยนความคิด เรื่องการปฏิบัติธรรมการพูดไปแล้วก็ขำไปนะ แล้วก็บอกว่าหมอหนูไม่คิดว่าหนูจะมาถึงวันนี้เลย คือเราก็ค่อนข้างสนิทกับหมอในระดับหนึ่งแล้วเพราะเราหามานานมากจนแบบ พี่ๆที่แบบพยาบาลข้างหน้าเขาก็ เขาเห็นเขาเอ็นดูเราเป็นแบบเป็นลูกเป็นหลานคนนึงไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจที่ เราดีขึ้น เราก็เล่าว่า เราฟังอาจารย์เบียร์มา เป็นครั้งแรกที่เราเปิดใจเข้าหาธรรมะ เริ่มศึกษา ท่านอื่นๆ แล้วก็หลักธรรมอื่นๆ ด้านอื่นๆน่ะ ต่อมาด้วย แล้วพอนำไปปฏิบัติแล้วก็ ดีขึ้น เราก็บอกสิ่งที่ concern ไปว่า เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเป็นตอนเนี้ย มันจะอยู่กับเรานานไหม คือเราไม่รู้ว่าเราจะควบคุมความรู้สึกหรือความทุกข์ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคต หมอก็บอกว่าถ้าเรารู้แล้ว ถ้าเราเป็นแล้ว เขาก็เปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับการเราว่ายน้ำ เราเล่นกีฬาอะไรบางอย่าง ถ้าเราเป็นแล้ว มันก็จะเป็นเลย บางทีที่เราไม่ได้ปฏิบัติ หรือเราไม่ได้ไปฝึกมัน มันก็อาจจะมีการหลงลืมไปบ้าง แต่ถ้าเรา กลับมาเริ่มทำใหม่ มันก็จะเป็นเร็วขึ้น มันก็จะ คล่องขึ้น หมอก็เปรียบเทียบอย่างนี้ มันก็จะ เป็นหลักให้เราไปได้ตลอด อยู่ที่ว่า เราจะดึงมันกลับมาใช้ตอนไหน หมอเขาก็บอกว่าเขาอะเคยไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านนั้นนะเขายกตัวอย่างว่าจิตของเราก็เหมือนสัตว์เลี้ยง ตัวหนึ่งที่มี energy เยอะ อยากจะชอบออกไปวิ่งเล่นมากๆเลย สัตว์เลี้ยงของเราอะออกไป วิ่งข้างนอก มันอาจจะไปวิ่งในจุดที่มัน ไม่ดี หรือเป็นจุดที่สกปรก เลอะโคลนอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับจิตเราที่บางทีเราชอบไปแตะกับสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่เป็นลบ เราก็มีหน้าที่แค่ดึงมันกลับมา เหมือนดึงน้องน้องสัตว์เลี้ยงอะกลับมา ก็เหมือนจิตเรา เหมือนถ้าเราดึงกลับมาได้ แล้วโดยที่ไม่ต้องไปว่า ไปว่าจิต ไปว่าน้องสัตว์เลี้ยง เราแค่รู้ว่า มันเป็นปกติที่จิตจะ วิ่งออกไป ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าจิตเรามันแบบ ทำไมเป็นอย่างนี้นะ แบบไป รู้สึกโทษจิตตัวเองว่าทำไมเราทำอย่างนั้นนี้ไม่ได้ แล้วทำไมเราถึงต้องคิดแบบนี้ ผมก็บอกว่า อืม มันเป็นเรื่องปกติ แค่ดึงมันกลับมา เรามีสติแล้วดึงมันกลับมา แค่นั้น แล้วอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นตาม step เป็น session การพบจิตแพทย์ที่เปลี่ยนไป ก็คือมีการแลกเปลี่ยนหลักธรรม <laughs> คำสอนกันเล็กน้อย แล้วก็ลดยา ตอนนอนปกติเราจะต้องมียาช่วยนอนใช่ไหม เราก็บอกว่าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องนอนขนาดนั้น ก็คือมีบางคืนที่อาจจะคิดเยอะ นอนไม่หลับ แต่ลองเอาอาจารย์เบียร์ที่อาจารย์เบียร์เคยบอกว่าอย่าปรุงแต่งอยู่นิ่ง ให้ลองกำหนดลมหายใจ ก็ลองทำดูแล้วมันก็หลับจริง หลับจริง เลยไม่ต้องใช้ยานอนหลับ หรือว่าใช้ยาช่วยหลับแล้ว ตอนนี้ก็เป็น step ของการลดยาลง ครั้งที่สองมั้งในชีวิตหลังจากที่ครั้งแรกคือการเปลี่ยนสถานที่ไปใช้ชีวิตอยู่ภูเก็ต เอาตัวเองออกจากสิ่งที่เรารู้สึกมัน toxic เออ ครั้งนั้นนะก็ลดไปรอบนึง แต่มันก็กลับมาเป็นใหม่อย่างเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้ มันเป็นครั้งที่หมอบอกว่าอาจจะต่างกับครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเหมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมทำให้เราดีขึ้น แต่ถ้าเราแบบเหมือนเราไม่ได้แข็งแกร่งจากข้างในอ่ะ มันก็อาจจะแบบ เขวง่าย ครั้งนี้เขาบอกว่าถ้าข้างในเราแบบ เริ่มฝึกเริ่มมีความแข็งแกร่งมากขึ้น มันก็จะทำให้ความ stable เนี่ยมันจะอยู่กับเรานานขึ้น ครั้งหน้าหมอก็นัดอีกนานพอสมควรเลยนะ ปกติถ้าอาการดีเขาจะไม่นัดถี่ ก็มาดูกันว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไง นะ